สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 7 กับ FANS Dungeon นะ เกม NFT จากค่าย Bitkub นะ อันนี้เราก็จะมาออกผจญภัยกันนะ เหลือค่าพลังงาน 2 รอบนะ ลงได้ 2 รอบจะไป dungeon ผจญภัยเนี่ยเลเวล 30ไอ้พวกนี้ก็เต้นใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมก็ จะบอกลงดันกันไปนะ ลงดันกันจริงๆมันก็จะมีหลายดันไอ้ดันมะม่วงจริงๆคนจะไปดันมะม่วงแต่ว่าเลเวลมันต่ำเหลือเกินนะ ผมก็จะไปดัน อันนี้เป็นดันที่เพื่อนบ้านเขาสร้างกันนะ อันนี้ก็จะเป็นหลากหลายนะ ผมอยากไปชั้นสูงๆนะ จริงๆชั้น 4เดี๋ยวผมเคยไปแล้วนะ ไป 2 ครั้งนะ ชนะ 1 ครั้งแพ้ 1 ครั้งนะ นี่ไปวิธีการเลือกนะ จริงๆเนี่ยเรากด เลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวไหนไปนะ แต่ว่าหลักๆก็จะเอาสีม่วงอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่อง status เดี๋ยวเราค่อยพูดเรื่องต่อไปแล้วกันนะ แต่สามารถเลือกได้นะ แต่ว่าเขาจะมีโหมดสอนอยู่นะอ่ะ ไปนะ มีพลังงาน2รอบไปเลย let's go ตัวนี้ตัวแทงผมตัวถึกล่ำ ตัวหนาตัวนี้ตัวหนาอยู่นะ ไป ไปเลย go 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 นะ เดี๋ยวอีก2จริงๆมันจะรีทุกๆไอ้นี่นะ มันจะรี พลังงานวันหนึ่งจะได้5อันนะ วันโบเบ้โบเบ้แน่โหไอ้นี่ก็ ไอ้ตัวแรกเป็นแท้งนะทุกครั้งที่ผ่านตรงนี้นะ มันจะได้พลังคืนมานิดหน่อยนะ โอ้ไงล่วง โอ้โหมันซัดแรงแฮะ อันนี้ก็เกือบเต็มนะ พลังเต็มตัวแรกของผมมัน 3,560 อ่ะ เออ 3,700 3,777 นะ 3,777 นะ อันนี้ก็ ถ้าผ่านครั้งหนึ่งก็ได้ฮิวนะ ตัวนี้ก็จะฮิวแรงเป็น37 ก็เกือบเต็มนะ อันนี้ก็ขึ้นมา อันนี้เป็น ตัวนี้แรง โอ้ บางตัวแม่งตี600นะ ไปช่วยตัวสุดท้ายเป็นบอสไอตัวนี้ก็สุ่มมานะ บางทีแบบว่าเจอบางด่านก็แรงเลยนะ ยังไม่เจอของดีๆนะ เปิดกล่องก็เปิด อะไรมา <laughs> ยังไม่รู้นะ โอ้มันเก่งเว้ย จะรอดหรือเปล่าวะ ตุ้ม ตอนแรกผมคิดว่ามันตายแล้วตายแล้วมันไม่ตายเลย มันเกิดได้นะ <laughs> ผมคิดว่ามันตายแล้วตายเลยนะ โอ้โห เหลือครึ่งหลอด มันดีไอตัวนี้ตีเบาโอ้โหเราก็ตีเบาใช้ได้ ร่วงร่วงร่วงเราเก็บกล่องเราเก็บกล่อง โหนี่พลังเหลือ 1,800 แล้วนะ ถ้าเหมือนตีชุดเดียวเลยเนี่ยตายเหมือนเราจะไม่เสียเลือดเท่าไหร่นะ ไปไป โอ้โหตัวเดิม โอ้ตัวนี้ตัวแรงอ่ะ แก๊งผมจะชนะแล้วเหรอ ไม่น่าจะรอดนะ ดูทรงละ ไม่ชนะละ <laughs> ไม่ชนะละโอ้ตายตาย แพ้ ตายละ โอ้เซ็ง ไปเดี๋ยวไปลง ดันเด็กอันนึงไปลงไอ้ดันอันนี้ดัน30ใช่ไหม มันจะโหดไปเราเอาดันสัก 10 14แล้วกัน เนี่ย แต่ตัวรวมของผมมันเป็นธาตุไฟแฮะ ลองดู ไปดันเพื่อนบ้านดู จัดไปจัดไป ไม่เคยไปดันเพื่อนบ้านเหมือนกันเพราะค่าพลังงานก็น้อย อาจจะตีไม่ค่อยเข้าหรือเปล่าเพราะผมเป็นธาตุไฟ โอ้ไม่ เฮ้ย ไม่รู้มันดับของดีหรือเปล่านะ มัน drop จากคริสตัลดิบหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะหนุ่มกรุบดันนี้ โอ้หมดรอด พลังไม่ลด โอ้นี่เจอแล้วเจอไอ้ตัวเหลืองๆแหละน่าจะแต่ไม่น่าเท่าไหร่ เพราะมันชั้นแค่3เอง โอ้โห ตีมัน10 ครั้งก็จะตาย3 4โอ้ตีเราไม่แรง5 6 7ไหนร่วงอันนี้ได้กล่องอ้าวมันไม่ได้กล่องหรอวะมันได้กล่องสุดท้ายเลยวะ เอ้า อันนี้กล่องดีด้วย อ๋อไม่ดีเท่าไหร่ ได้ EP กับแร่ดิบนะ กลับมาดูบ้านเราก็ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วนะ <laughs> โอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมตัวนี้ก็กระโดดจังนะเจอกันใหม่ EP หน้านะขอบคุณ ก็ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์นะ แฟนดันเจียนนะเข้าเกมได้นะ ขายของกันเล็กน้อยใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะสมัครเพียงหนึ่งในความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงนะสมัครใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน 30 นาทีความ อันนี้ก็เปิดมา 5 ปีนะ Binance นะใครยังไม่สมัครก็สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 3 ของโลกรับผลตอบแทน 1-440% จากการ earn รับรายได้รายชั่วโมงเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยก็จะมีระบบเทรด margin ที่ดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance ดียังไงก็ต้องลองเทรดนะผมก็เทรดอยู่นะสมัครก็ใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ 300,000 US KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ อันนี้ก็จะมีหลากหลาย ผลิตภัณฑ์นะ เปิดมา 4 ปีแต่ผมใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่น เหรียญแบต Binance ปล่อยกู้ 3 เท่า KuCoin ปล่อย 10 เท่าหลายตัวปล่อย 10 เท่า Gate.io ก็จะเป็นอีกเว็บต้นน้ำนะมีที่ฟาร์มเงินหลายเหรียญนะ KUB Coin ก็มาฟาร์มได้เปิดมาเกือบ 10 ปีนะครับสมัครใช้อีเมลการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ LBank ก็จะ เป็นเว็บต้นน้ำถ้าโชคดีก็จะมีโอกาสเจอเหรียญที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะเปิดมา 8 ปีนะครับ สายเกมก็ห้ามพลาด Roblox ก็ติด1ใน 10 เกมสร้างรายได้นะ ราคาสูงสุดเคยอยู่ที่ 16 ดอลลาร์ตอนนี้เหลือ 0.35 ดอลลาร์นะ Lolo Coin ก็เป็นเกมสายขุดบิตคอยน์ขุด Ethereum ขุด Dogecoin เล่นเกมได้เงินจริงสายฟรีห้ามพลาดหรือจะซื้อเครื่องขุดก็ได้คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงการจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย